เราก็จะมาตัดเล็บกันนะ อุปกรณ์ของเรานะครับ ก็คือมีตัวนี้ มีตัวตัดเล็บอัตโนมัติครับผม เป็นใส่ถ่าน สอง ก้อนขนาด สอง เอ ตัวหนึ่งครับผม อันนี้เป็นชุดตัดเล็บของสำหรับเด็กโดยเฉพาะครับ จะเริ่มต้นจากตัวนี้นะครับ เอา เอาตัวตัดมาปึ๊บ อ่า อ่ะ มาถอดออกได้ปึ๊บ นี่ ถอดตัวนี้ ถ้ามันไม่ถนัดหรือว่าถ้ามันเคียงครับ ถ้ามันเคียง เราก็ถอดออกได้นะ นี่ นี่ วันนี้ เดี๋ยวพ่อพ่อจะตัดเล็บให้กับลูกนะครับผม อ่ะ ตัวไหนเดี๋ยว ขอพ่อพ่อขอขยับนิดนึงนะครับ หนักจังเลย เวลาตัดเล็บนะ นี่ เอาตัวตัวปลายด้านล่างครับ พ่อ Kiran จะชอบใช้เงี้ย มันเป็นเทคนิคที่ แล้วเราก็กดลงมา นี่ ก็ได้ โอเค ก็ได้ มันจะไม่หนีบหนังลูกนะครับ ถ้า ถ้าใช้เทคนิคเนี้ยก็คือว่าตัว ตัวคมด้านล่างครับ เราเอาประกบที่ เล็บของลูก แล้วก็โน้มลงมานิดนึง แล้วก็ตัดได้เลย ก็ออกแล้ว ก็จะตัดได้ง่ายครับ ดีกว่าที่เราจะไปแบบอย่างเงี้ย ดีกว่าที่แบบ ปึ๊บ เสียบเข้าไปอย่างเงี้ย โอกาสโดนเนื้อของลูกสูงมาก ให้ทำอย่างนี้นะ วางปึ๊บ แล้วก็ มันจะสัมผัสเนื้อของลูกแล้วใช่ไหม แล้วก็ค่อยโน้มมาปึ๊บ เนี่ย มันจะตัดได้ดีกว่าครับ เห็นไหม มันก็จะตัดได้ง่ายครับ ทำประมาณเนี้ย อ่ะ พอพ่อตัดเล็บให้ลูกนะครับ หนักจังเลย อ่ะ เหลืออีกกี่นิ้วนี่ลูก เหลืออีกสามนิ้ว สามนิ้ว สามนิ้ว เก่งมาก มาพ่อพ่อดูให้ลูก โอเค พอตัดเล็บแล้ว เดี๋ยวพ่อก็จะไปอาบน้ำให้กับลูกนะครับ โอเค เดี๋ยวก็ได้ละ เริ่มนี้ เนี่ย เป็นอะไรที่กังวลมากเลยนะครับ ช่วงที่แบบ ช่วงที่ เรา ยังเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ครับ คือแบบกลัวที่จะโดนเนื้อของลูกอย่างเงี้ย ตัวนี้ช่วยได้ ตัวนี้จะใช้เปลี่ยนใบ แล้วก็ฝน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 เนาะ ให้มันลบคมอ่ะ ส่วนตัวนี้ก็ จะใช้ตัดครับ เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้ก่อนวันนี้จะใช้ตัวนี้ก่อน แล้วก็ค่อยตามด้วยตัวนั้นนะ อ่ะ นิ้วเหลือนิ้วหัวแม่มือลูกนิ้วหัวแม่มือให้พ่อพ่อหน่อยครับ นิ้วหัวแม่มือลูกไหนหัวแม่มือมาตรงไหนให้พ่อดูซิ เวลาตัดเล็บให้กับลูกเนี่ยครับเราก็ต้องรอจังหวะถ้า ถ้าเขายังยังไม่พร้อมเราก็ยังไม่ตัดอย่างเงี้ย ลูกก็จะจับมือไว้ก่อน ปึ๊บ พอเขาแบบนิ่งๆสักหน่อยนึงแล้วค่อย เริ่มอ่ะให้พ่อพ่อดูสิ เก่งจังเลยอ่ะนักกีฬาของพ่อพ่อนี่เก่งจังเลยลูก เก่งมากๆเก่งมากๆเก่งที่สุดเลย โอ้โห ไม่ธรรมดานั่นหนึ่งเนาะ น้อง Kiran ลูกคุณพ่อไม่ธรรมดาเลย เก่งจังเลยให้พ่อพ่อตัดเล็บก็ได้ด้วย เนาะ ใช่ไหมลูก อันนี้ก็เสร็จแล้วเหลือแค่ลบคมอย่างเดียวเนาะ นิ้วหัวแม่มือได้แล้ว พยายามจะไม่ตัดให้จำมากครับนิ้วหัวแม่มือลูกหัวแม่มือเด็ดเด็ดเด็ด <laughs> เราต้องรอลมให้ลูกพองก่อน โอเคเรียงลูก ตอนนี้คือ หลังจากที่ตัดเล็บเดี๋ยวค่อยพาลูกอาบน้ำเนาะ นะครับผม เก่งจังเลย อ่ะเดี๋ยวหัวแม่มือลูกเดี๋ยวนิ้วนิ้วหัวแม่มือ อ่ะหัวแม่มือครับ จึงจึงจึง โอเค โอเค ได้ละ เพราะว่าเมื่อคืนตัด ตัดเล็บเท้าไปแล้ว จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะไม่ต้องกลัวว่าจะโดนเนื้อของลูกเลยนะเพราะว่าเวลาโดนอย่างเงี้ยคือแค่จักกะจีอะครับ ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวจะทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้นะครับผม สินค้าตัวนี้นะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับตัวนี้เนี่ยแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเอง ช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะ สำหรับ พ่อแม่มือใหม่นะครับที่ สนใจอยากจะต้องการมีดตัดเล็บให้กับลูกหรือว่ามือเก่าก็ได้ ต้องการอยากจะเอาไป เนี่ยตะไบเล็บลูกครับ ง่ายมาก เราสามารถเลือก ใบเนี้ยมาให้ตั้งหกอันเลยนะครับนี่ตัวนี้นี่ อือฮึ